ความรู้หนึ่งนาทีกับ OKMD ทำไมเจ้าเหมียวชอบให้มนุษย์เกาคาง เกาทีไรเจ้าเหมียวก็เคลิบเคลิ้มตลอดเวลา ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะบริเวณใต้คางหน้าผากและแก้มของแมวนั้น เป็นบริเวณที่มีต่อมสร้างฟีโรโมนอยู่มาก ฟีโรโมนคือสารเคมีที่ร่างกายแมวสร้างขึ้นเพื่อใช้สื่อสารระหว่างกันทำให้แมวรู้สึกปลอดภัย การที่แมวชอบเคล้าแข้งเคล้าขาหรือถูคางกับสิ่งต่างๆ คือการทำเครื่องหมายบ่งบอกอาณาเขตของตัวเองโดยปล่อยฟีโรโมนประทับเอาไว้ตรงนั้น การที่เราไปเกาคางให้แมว จะทำให้ฟีโรโมนติดมือของเรามา แมวจะจดจำได้ว่าเรานี่แหละคือทาสแมว นอกจากนี้แมวยังเลียตัวเองบริเวณหัวและคางไม่ถึง การเกาคางจึงเหมือนมีเพื่อนแมวหรือแม่แมวมาช่วยเลียทำความสะอาดให้ แมวจึงผ่อนคลายและมีความสุข แต่นั้นไม่ได้แปลว่าเราจะเกาคางแมวได้ทุกตัว จะเข้าหาเจ้าเหมียวก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันด้วย ไม่อย่างนั้นอาจได้รอยเล็บเป็นของฝากได้ ติดตามความรู้ดีๆได้กับ OKMD สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ องค์การมหาชน